สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการรอรถอยู่ นะครับ ก็ตอนนี้ผมรอรถอยู่ครับ อยู่ตรงแถวหมู่บ้านธนสินนะครับ ผม ถนนนวมินทร์เขตบึงกุ่ม นะครับ ก็รถเมล์ผ่านอยู่ประมาณ10สายด้วยกัน นะครับ ก็ถ้าให้พูดก็คงจะใช้เวลานิดนึงนะว่ามีสายอะไรบ้าง มี36ก71 95 96อาจจะมี95กด้วยนะไม่แน่ แล้วก็60 73 95กมีจริงๆด้วยแล้วก็156นะครับ36ก71 95 96 63 60 73 95กแล้วก็156นะครับแล้วก็178แล้วก็501นะครับ หรือ501ก็ได้ <laughs> แล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็มีสายทั้งที่ไปทางรามคำแหง แล้วก็เลี้ยวมาทางลาดพร้าวนะครับ ก็วิ่งแตกต่างกันไปนะครับ บางทีเป็นเรื่องมาลาดพร้าวครับเลี้ยวหนีเข้าแฮปปี้แลนด์ก่อนก็มี แต่เอาผมจะเฉพาะไอ้ที่ไปรามคำแหงนะ รามคำแหงมีอะไรบ้าง60 71501 3สาย นะครับ นอกนั้นมีแฮปปี้แลนด์กับ ลาดพร้าววนไปวนสลับกันไปนะครับ โอเค ก็ถ้าอยู่แถวบึงกลุ่มแล้วก็ป้ายนี้ก็เป็นอีกป้ายที่น่าสนใจ เพราะว่ามันเหมือนอยู่ช่วงรอยต่อระหว่างตรงที่เป็นกำลังเลี้ยวมาจากประเสริฐมนูกิจพอดีนะครับ ไม่ได้หมายว่าคุณอาจจะมาจากช็อกโกแลตวิวนะครับ หรือมาจากทางไก่ทอดเดชา หรือมาจากมอเกษตร หรือว่ามาจากทาง กิโล8อะไรเงี้ยครับวิ่งมาเนี่ยคุณก็สามารถมาเจอป้ายนี้ได้นะครับหมู่บ้านธนสิน นะครับประมาณนวมินทร์68ใช่ไหม เราๆนี้แหละ นะครับยังไงก็ ติดตามกันได้ครับกับรายการรอรถอยู่ครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ